You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work.
วันนี้นะคะหยกกี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่า เอ๊ะทำยังไงให้มีผิวขาวกระจ่างใสแบบนี้ ไม่มีสิวไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำไร้ริ้วรอยนะคะ บอกเลยว่าต้องออกกำลังกายค่ะหยกออกกำลังกายแล้วก็ทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ และที่สำคัญค่ะ ฟังดีๆ ตัวนี้ชื่อกลูต้ามาเด ซึ่งแพคเกจจิ้งของเขาค่ะมีสตรอเบอรี่น้อยๆตรงนี้นะคะ ข้างนี้ แล้วก็ใครที่บอกว่ากินยากนะคะ ทานยายากมาก ทานอาหารเสริมยากมาก ไม่ต้องห่วงเพราะเขากลิ่นหอมมาก โอ้นะคะกลิ่นสตรอเบอรี่ฟรุ้งฟริ้งมาก แล้วก็ตัวเม็ดของเขานะคะ ด้านในจะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ซึ่งหยกนะคะชอบมากเลยทานง่ายมาก ซึ่งเขาเนี่ยมีสารสกัดจากแอลกลูตาไทโอนค่ะ 250 มิลลิกรัม นอกจากนี้ก็ยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสน เมล็ดองุ่น ตังกุย โรสฮิป โปรตีนจากถั่วเหลือง บรรยายวันนี้ไม่หมดนะบอกเลย เอาเป็นว่าใครอยากสวยไลน์ไปนะ แบรนด์มาเด้นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหยกเนี่ยขอตัวไปสวยก่อน เดี๋ยวจะสวยไม่ทันเขาค่ะ
They'll have you suicidal, suicidal. When they say it's
รู้สึกสวยขึ้นอีก 10 ระดับ
watching movies
แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับดีๆอีกนะคะ มีอีกเพียบเลย ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
that we were gonna see each other.